โอมชานติ วันนี้วันที่ 8 เดือนสิงหาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ให้คงความสุขตลอดเวลาว่า ลูกนั้นได้ครบวงจร 84 ชาติแล้ว และลูกเดี๋ยวนี้นั้นจะกลับบ้าน อีกไม่กี่วันเท่านั้นในการทรมานของกรรมที่เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ คำถามประเด็นใดลูกๆ ผู้ที่จะมาเป็นผู้พิชิตการกระทำที่เป็นบาป ใส่ใจอย่างมากมาย เพื่อที่จะคงอยู่อย่างปลอดภัยจากการแสดงการกระทำที่เป็นบาป คำตอบ ให้ใส่ใจว่าลูกจะไม่เคย กลับไปสู่สำนึกของร่างสำนึกร่างนั้นเป็นรากเหง้าของการกระทำที่เป็นบาปทั้งหมด เพราะฉะนั้นจงมาเป็นผู้ที่อยู่ในสำนึกของการเป็นดวงญาณ แล้วก็จดจำพ่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า แน่นอนลูกจะได้รับผลของการกระทำที่ดีและเลว ในตอนจบสำนึกของลูกจะกลัดกร่อนลูก เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะทำภาระบาปของลูกของชาตินี้ให้เบาขึ้นจงบอกพ่อทุกสิ่งด้วยความซื่อสัตย์อย่างมากๆ สาระของคุณธรรมจุดแรก เมื่อลูกมีเวลาให้นั่งในความสันโดษและตรึกตรองจุดดีๆของความรู้นี้ ต่อมาให้เขียน คิดถึงหนทางที่จะให้สารกับทุกๆคน และจะให้ประโยชน์กับทุกๆคนได้อย่างไร จุดที่สองเพื่อที่จะคงอยู่อย่างปลอดภัยจากการแสดงการกระทำที่เป็นบาป จงอยู่ในสำนึกดวงญาณ แล้วก็จดจำพ่อ ลูกจะต้องไม่แสดงการกระทำที่เป็นไปด้วยบาปอีกต่อไป บอกบัพดาดาอย่างซื่อสัตย์เกี่ยวกับบาปที่ลูกได้ทำมาในชาตินี้ พรขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา แล้วทำงานอันสูงส่งในทางปฏิบัติในขณะที่รู้ว่ามันเป็นชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว แม้ว่าโลกใหม่ที่สูงส่งจะถูกกำหนดไว้ลูกๆผู้ที่ได้รับพรของการอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลัง จะเป็นเครื่องมือที่จะทำงานนั้นบนพื้นฐานของปรัชญาของกรรมและผลของมัน ความพยายามและรางวัลของมัน และการรู้จักว่าพวกเขานั้นเป็นเครื่องมือ และก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้คนในโลกไม่สามารถเห็นความหวังใดๆในขณะที่ลูกๆพูดว่างานนี้นั้นได้ถูกทำมาหลายครั้งแล้วและมันยังกำลังจะถูกทำให้สำเร็จเดี๋ยวนี้ นี่ก็เป็นเพราะเบื้องหน้าผลพิสูจน์ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางปฏิบัติ ไม่มีความจำเป็น สำหรับ การพิสูจน์ชนิดอื่นใดอีก และพร้อมกับสิ่งนั้นงานของพระเจ้านั้นจะอยู่อย่างเต็มไปด้วยความสำเร็จอยู่เสมอ คติพจน์เป้าหมายที่สูงส่งในการพูดน้อยแล้วทำมาก จะทำให้ลูกนั้นยิ่งใหญ่ได้ อัจฉะโอมชานติ